เพื่อรองรับสินค้าจากรถไฟลาวและจีน และให้รถไฟความเร็วสูงวิ่งบนทางรถไฟขนาดทาง 1.435 เมตรได้ตลอด และรักษาความเร็วได้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงจำเป็นต้องมีการย้ายสินค้าหรือตู้คอนเทนเนอร์จากราง 1.435 เมตร มาลงที่ราง 1 เมตร ที่สถานีนาทา วันนี้จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับสถานีนาทา หรือย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้า จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งในโครงการรถไฟความเร็วสูงสายอีสานกันค่ะ ย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้านาทานะคะ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายอีสานช่วงที่ 2 จากโคราชถึง Nongkhai สำหรับเปลี่ยนถ่ายสินค้าระหว่างรถไฟไทย ลาว จีน วันนี้ขอกลับมาที่รายละเอียดของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายอีสานอีกครั้งนะคะ ในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายสินค้าของโครงการนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดเปลี่ยนจุดเชื่อมต่อระหว่างไทย ลาว จีน ซึ่งการออกแบบของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายอีสานของเราเนี่ยจะให้บริการเป็นแบบรถไฟโดยสาร 100% เพื่อลดความเสี่ยงของการเดินรถ2รูปแบบที่มีความเร็วแตกต่างกันเหมือนกับฝั่งลาว และเพื่อให้สามารถเดินรถไฟความเร็วสูงได้อย่างเต็มที่ที่ความเร็ว 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเส้นทาง ดังนั้นตามแผนก็คือจะแยกระบบรถไฟความเร็วสูงและรถไฟสินค้าออกจากกัน โดยให้รถไฟสินค้าย้ายไปใช้รถไฟทางคู่ราง 1 เมตร ซึ่งเป็นของเดิมที่มีอยู่นะคะ เพื่อรองรับสินค้าจากรถไฟลาวและจีน และให้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยไปวิ่งบนทางรถไฟขนาด 1.435 เมตรใหม่ แต่สินค้าที่มาจากฝั่งลาวจะมากับทางรถไฟขนาดราง 1.435 เมตร จึงจำเป็นต้องมีการย้ายสินค้านะคะ หรือตู้คอนเทนเนอร์จากรางขนาด 1.435 เมตร มาลงที่ราง 1 เมตร ซึ่งเป็นรางเดิมของเรานะคะ ที่สถานีนาทาค่ะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้าสถานีนาทานะคะ ตำแหน่งก่อสร้างย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้าเนี่ยระหว่างราง 1 เมตร และราง 1.435 เมตร อยู่ที่ด้านตะวันตกของสถานีรถไฟนาทาในปัจจุบันของจังหวัด Nongkhai นะคะ ซึ่งจะเป็นตำแหน่งเดียวกับย่านซ่อมบำรุงนาทาของโครงการรถไฟความเร็วสูงสายอีสานส่วนที่ 2 ด้วยเช่นเดียวกัน โดยโครงสร้างพื้นฐานภายในย่านเปลี่ยนถ่ายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1. ย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศ จะมีรางรถไฟในย่านทั้งหมดเนี่ย6ราง ยาวไม่น้อยกว่า 1,200 เมตร พร้อมกับเครนขนย้ายคอนเทนเนอร์นะคะ เหมือนกับที่ใช้ในการขนย้ายสินค้า ที่แหลมฉบัง 2. เป็นลานกองเก็บตู้คอนเทนเนอร์ผ่านแดน 3. ลานกองเก็บตู้สินค้าภายในประเทศ 4. ลานกองเก็บตู้สินค้าเปล่า 5. ลานเตรียมสินค้านำเข้าและส่งออก 6. สำนักงานศุลกากร 7. ระบบตรวจสอบสินค้าหรือ เอ็กซเรย์ ซึ่งจากระบบนี้จะรองรับการเปลี่ยนถ่ายสินค้าแบบขบวนต่อขบวน และก็สามารถกองเก็บและรอการขนย้ายระหว่างขบวนได้ด้วย มาดูในส่วนของโรงซ่อมบำรุงรถไฟสถานีนาทานะคะ เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงรถไฟความเร็วสูง และย่านจอดรถไฟหลักของส่วนที่ 2 รวมทั้งเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงทางรถไฟความเร็วสูงอีกด้วย ซึ่งก็มีอาคารซ่อมบำรุง และย่านจอดรถไฟในพื้นที่พร้อมกับอาคารพักอาศัยของเจ้าหน้าที่ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของโครงการก็จะเป็น สะพานรถไฟไทยลาวแห่งใหม่นะคะ ซึ่งจะมาทดแทนสะพานมิตรภาพไทยลาวในปัจจุบัน ซึ่งใช้ร่วมระหว่างรถยนต์และรถไฟ ซึ่งสะพานเดิมเนี่ยจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการรับน้ำหนักของรถไฟที่ข้ามได้ทีละน้อย และจะต้องปิดถนนเพื่อให้รถไฟข้ามไปก่อนนะคะ ทำให้มีปัญหาจราจรติดขัดที่ด่านสะพานมิตรภาพทุกวันนี้นะคะ ดังนั้นในแผนของโครงการเนี่ยในส่วนหนึ่งก็จะมีการสร้างสะพานใหม่เพื่อรองรับรถไฟทั้ง 1 เมตร และ ขนาด 1.435 เมตร โดยจะมีราง 1 เมตร 1 ทาง และราง 1.435 เมตรเนี่ย 2 ทาง ถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งจุดของโครงการนี้นะคะ ก็คือสถานีนาทาเป็นย่านเปลี่ยนถ่ายสินค้านั่นเองค่ะ เพื่อที่จะกระจายสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลและสิงคโปร์ต่อไปได้ด้วย ถ้าหากท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป และถ้าหากชอบและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ